มื้อนี้ผัก0 บาทใช่หรือไม่
ใช่ ใช่ผัก
ทำไม 0 บาท
0 บาทเพราะว่าเราปลูกเอง
ปตทและก๊อตจิ tag team เอเลี่ยนขอชวนทุกคนไปทำภารกิจลดโลกร้อนกับ TikTok AR Game
หรือฉันก็เป็นเอเลี่ยน
มีสิทธิ์รับรางวัล Alien Art Doll และมีสิทธิ์ร่วมทริป Exclusive กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ มาสร้างโลกที่ยั่งยืนอย่างสมดุลด้วยกัน สแกนเลย
นี่ปลูกเองหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยทางนี้ในหมดนี้ทางนี้นี่
หมดนี่นะ โอ้โหมีอะไรบ้างเอาทีละอันนี่ก่อน
อันนี้ใบกะเพรา
โอ้โหเนี้ยหอม
ตอนหน้าร้อนเนี่ยเม็ดมันจะลงมาพอถ้าหน้าฝนไปดูในสวนมาดิทุ่งใบกะเพราแล้วก็มีผักบุ้งเป็นผักบุ้งที่ตอนที่ม้าไปซื้อแล้วก็กินเสร็จแล้วก็ตักใส่น้ำเอาไว้แล้วพอมันงอกหน่อยม้าก็ไปลงดินเลยชะอม
ชะอม
ชะอมอันนี้
เฮ้ยปลูกชะอมด้วยเหรอ
ปลูกต้อง 4-5 ต้นนะเขาบอกให้เก็บตอนเช้าๆเลยนะใบมันจะยังนั่นอยู่
ทำไมชะอมต้องเก็บตอนเช้าๆ
ก็ลองถามผู้ชมที่บ้านดูสิ
เฮ้ยถาม Chat GPT เลยเปิดถามดิเจฟถามดิ
กาแฟอยู่
ลดกลิ่นเหม็นเขียวครับ
อ๋อมีหน้าเหรอใช่ไหม
หนามยังอ่อนอยู่ยอดอ่อนมากที่สุดรักษาความสดได้นานกว่า เพราะชะอมตอนเช้ายังไม่โดนแดดแรงอันนี้ถ้าใครรู้ลองพิมพ์มาบอกนะครับอ้าวเพราะชะอมวันนี้ก็ได้กินไข่ชะอมมาดิ เย้ชะอมปลูกเอง
ตะไคร้อันนี้ตะไคร้ปลูกไปประมาณ3ต้นใช้ได้ทั้งปีเลยทั้งน้ำตะไคร้ทั้งตะไคร้สำหรับที่เราจะไล่ยุงเนี่ยตะไคร้นี่มีประโยชน์หลายอย่างนะ
เฮ้ยใบมะกรูดด้วยเหรอปลูกเองด้วยเหรอ
ใบมะกรูดใบมะกรูด
ว้าว
บุกมะกรูด
เดี๋ยวนะ
แล้วลูกมันจะไปไหนล่ะ
ข่าด้วยเหรอ
ใช่ข่าด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ม้าปลูก เองด้วยเหรอพริก
ฉันปลูกเอง
ปลูกเองด้วยเหรอ
ปลูกเองครับ
โอ้โห
อันนี้ปลูกเอง
ปลูกพริกเองเดี๋ยวนะมีแดงมีเขียววู้
อันนี้ปลูกเองอันนี้คือปลูกเองนี่
สุดยอด ขอบคุณครับแม่
ถ้าอันนี้เนี่ยนะคือม้าสามารถทำกะเพราได้นะ
กะเพราหนึ่งอย่าง
อันนี้ม้าแนะนำให้ทำผักบุ้งไฟแดงนะเนี่ยอันนี้ผักไฟแดงแล้วนะ
ผักบุ้งไฟแดง2 อย่างละไข่ชะอมแน่นอน
ไข่ชะอมอันนี้ไข่ชะอมแล้วนะ
3อย่างละ แล้วก็ถ้ามีพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ก็ต้อง
เมนูนี่มันแน่นอนอยู่แล้วจะต้อง
ทำอะไร
ต้มยำ
ต้มยำโอ้โหได้กินต้มยำฝีมือแม่ด้วยปลูกผักแบบนี้ก็ดีนะสดชื่นลดโลกร้อนอันนี้เป็นข้อดีนะครับและต้องบอกว่ามีกิจกรรมดีๆของปตท.นะและก็จิชวนทุกคนมาทำภารกิจรวมพลังลดคาร์บอนนี่แบบมานี่ก็ลดได้แต่เรามีวิธีหนึ่งคือด้วยการเล่น
ใช่
TikTok AR Game นะครับ Hashtag หรือฉันก็เป็นเอเลี่ยนวิธีการคือเริ่มเกมให้เอียงหัวซ้ายขวาขึ้นลงแล้วเก็บ item ลดคาร์บอนเพื่อสะสม Green Point ได้มากที่สุด Let's go นี่ไงนี่ขวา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 กลางเลยกลางซ้าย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 ดีดีดีได้เลยแม่ หัวไม่ได้ตัวหัว
อ๋อ
นั่นแหละซ้ายหัวซ้าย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 มาอยู่ซ้ายมาอยู่ทางซ้ายซ้ายซ้ายนั่นเลยมาเห็นยังขวาขวาหน่อยโอเคโอเคโอเคซ้ายนิดนึงซ้าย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 
อ๋อ ไซส์หรือไซส์ไซส์หรือไซส์ไซส์หรือเอ็กไซส์เฮ้
ซ้าย ยกที่หัวไม่ได้ยกนี่
ยเฮ้ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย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 
โอเคโอเค โอเค โอเค
เออ เออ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 
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย แจ๋วแจ๋วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว net zero เล
แค่นี้เองเหรอเออออกกำลังกายนะเหมือนกับเล่นโยคะเลยนะ
ย โอ้โห แล้วก็ไปโพสต์วิดีโอที่เล่นลงใน TikTok
อ่า
พร้อมกับมาเขียนแคปชั่น
อืม
บอกวิธีที่มาสามารถช่วยลดโลกร้อนง่ายๆที่ทำได้ด้วยตัวเองมีสิทธิ์ลุ้นรับเขาเรียก
ใช่
Alien Art Doll นี่ครบแปะให้ดูที่นึงนะฮะและใครเขียนแคปชั่นโดนใจกรรมการนะครับมากที่สุดก็จะถูกคัดเลือกให้ร่วมทริป
อืม
Exclusive สัมผัสประสบการณ์ลดคาร์บอนกับแขกรับเชิญสุดพิเศษจากปตท.ด้วย
โอ้ย
ว้าวนี่หน้าม้าเป็น
ออกกำลังกายได้อย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยเหมือนกับเอ็กซ์ไซส์เลยอืม
ตอน <laughs> เริ่มเล่นเกมได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ22พฤษภาคมจนถึง 14มิถุนายนเท่านั้นฮะชวนพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวมาเล่นกันได้นะเกมเขาง่ายมากๆสนุกไม่พออาจได้รับรางวัลอีกด้วยนะครับ
อืม เออซ้ายขวา อืม
ทำมาเป็น4เมนู
ทำมาสี่เมนู
แจ๋วมากเลยแม่ไหนเริ่มจากอะไรก่อน
อันดับหนึ่งก็คือม้าทำไข่เจียวกับผักชะอมแต่วันนี้ม้าใช้ไข่สี่ฟองเลยนะแล้วก็ชะอมที่ม้าเก็บมาเนี่ยม้าเก็บมาจากที่สวนแต่เวลาม้าใส่ไข่ม้าจะไม่ใส่ลงไปในโดยตรงกับผักชะอมม้าจะใส่ทีละฟองทีละฟองเพราะว่ากันไม่ให้ไข่ที่มันเกิดเสียทำให้ผักของเราเสียได้เสร็จแล้วม้าเสร็จเรียบร้อยม้าก็ตีกับไข่กับชะอมให้เข้ากัน
หรอ อื ม
พอเข้ากันเสร็จพอกระทะร้อนม้าก็เอาไข่กับชะอมเนี่ยลงไปในกระทะกับที่จับน้ำมันแล้วก็ค่อยๆอย่าใช้ไฟแรงนะเพราะว่าวันนี้ม้าใส่ชะอมเยอะถ้าม้าไฟแรงเกินไปมันจะไหม้ก่อนที่ตัวชะอมแล้วก็ตัวไข่มันจะสุกจะทำให้แบบว่าไงมีทั้งกลิ่นไหม้แล้วก็จะไม่หอม
ถ้าอมหอมนุ่มมากอะ
นุ่มเลย
หอมนุ่ม
รสชาติดีนะ
โอ้โห มาไฮไฟ
ดีใจ ไฮไฟ
สุดยอดข้าวอมปลูกเองสุดยอดจริงมา
สุดยอดเลยนะ ใช่ไหม
เมนูที่สองทำอะไร
เมนูที่สองม้าทำต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งม้าใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจากที่สวนแล้วก็มะเขือเทศนี่ม้าปลูกเองม้าก็ต้มน้ำให้เดือดเลยนะพอน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยม้าก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
ให้มันมีกลิ่นให้มันมีหอมขึ้นมาแล้วม้าก็ใส่
เออ
มะเขือเทศลงไปด้วยพอใส่เรียบร้อยม้าพอเดือดตอนเดือนจัดๆม้าก็ใส่ตัวกุ้งลงไปเนี่ยกุ้งเนี่ยพยายามอย่าให้เดือดเกินไปสังเกตไหมโค้ชสังเกตไหมว่ากุ้งของม้าเนี่ยจะไม่แข็งเกินไป
อืม
พอเดือดสักครู่หนึ่งเนี่ยม้าจะเอาขึ้นเลยพอเอาขึ้นเสร็จเรียบร้อยม้าก็จะมาปรุงรสข้างนอกม้าก็จะใส่พวกมะนาวพริกแล้วก็น้ำปลา
อืม อืม
ใส่พวกน้ำพริกเผาข้างๆแล้วก็ ละลายน้ำแล้วก็ทำให้คั่วพอเวลาน้ำพริกเผาเขาปรุงมาแล้วอ่ะ
อืม
เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยม้าว่ามันได้ความเข้มข้นแต่สมมติม้าชอบเจือจางเนี่ยม้าก็จะใส่ทีหลังทำให้มันรู้สึกว่ามันแค่ผสมกับน้ำทำให้มันมีรสชาติของน้ำพริกเผาแล้วก็ได้กลิ่นของพวกเครื่องสมุนไพรออกมา
อร่อย
อร่อยไหม
ต่อไปอันที่สามทำอะไร
อันที่สามม้าทำผัดกะเพรา
ว้าว
กะเพราอันนี้ม้าใช้กะเพราขาวให้โค้ดนะ
โอ้ย
ที่สวนม้าปลูกกะเพราสองแบบก็คือกะเพราขาวกับกะเพราแดงกลิ่นของกะเพราเราปลูกนี่มันจะมีกลิ่นของความ
อือหือ
หอมสดชื่นพอผัดกะเพราม้าก็จะเอาน้ำมันลงไปแล้วก็เสร็จเอากระเทียมสดลงไปก่อนลงไปผัดแล้วก็กับพริกแห้งลงไปคั่ว
อืม
พร้อมกับ หมูแล้วก็เพราะหมูเนี่ยเวลาให้กินสุกหน่อยๆนึง
อืม
เอาหมูกระเทียมลงไปพริกคั่วให้แห้งค่อนข้างที่จะแห้งแต่นี่ม้าเติมน้ำไปเรื่อยๆนะเพราะต้องการให้หมูมันสุก
อื มมากะเพราดีจังเลยอ่ะ
พอคั่วให้ได้ที่แล้วม้าก็ใส่เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอย
อื
มีซอสแล้วก็มีซีอิ๊วนิดหน่อย
ม อืม
ไม่เค็มจนเกินไปอันนี้ม้าใช้พริกสองแบบก็คือพริกแห้งแล้วก็พริกขี้หนูสดเพราะว่าโค้ชเป็นคนที่ชอบกินรสชาติเข้มม้าก็เลยเติมพริกขี้หนูสดลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่
กะเพรามาหอมมากคือชอบกะเพรามามาก
ขั้นตอนสุดท้ายม้าจะไม่ได้ผัดกะเพราลงไปเยอะๆเลยนะม้าก็แค่เอากะเพราเนี่ยลงไปคั่วกับหมูให้มันได้กลิ่นของพวกกะเพราขึ้นมา
เหรอ ใบกะเพราอร่อยมาก
หอมไหม
แวะไปเติมใบกะเพราดีกว่า
โหชมทุกอันเลยวะ
ใบกะเพราอร่อยมาก
ปลื้มปิ่ม
ใบกะเพราดีจริง
อันที่เมนูที่สี่ที่ม้าทำก็คือ
ๆอืมอืม
ผัดผักบุ้งไฟแดง
อืม
อันนี้ม้าทำใส่เต้าเจี้ยวนะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยเท่านั้นเองอันนี้ม้าวันนี้ม้าไม่ใส่พริกให้พี่โค้ดนะเพราะว่าม้าคิดว่าในมื้ออาหารเราวันนี้มันมีทั้งต้มยำที่เป็นพริกแล้วรสจัดแล้วแล้วก็มี
อืม อืม
ผัดกะเพราที่เราทำจัดรสจัดเหมือนกัน
อืม
ผักบุ้งเลยก็พยายามอยากให้กินเป็นแบบเหมือนกับเป็นสลัดหรือเป็นพวกอะไรเป็นกินให้ง่าย
ผัดผัก เออ
ๆขึ้น
อืม
ตั้งกระทะให้ร้อนๆก่อนเลย
โอเค
พอร้อนขึ้นมาม้าก็เติมน้ำมันลงไป
อืม
พอน้ำมันเสร็จม้าก็ใส่ผักเลยนะใส่ผักลงไปเลยแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย
อืม
พอเติมน้ำลงไปม้าก็ใส่เต้าเจี้ยวใส่น้ำมันหอยหรือก็ใส่ซอสที่เราต้องการแล้วก็คลุกเร็วๆเร็วๆเลย
อืม แล้วแต่คนชอบเลยเนาะอันเนี้ยอืม
คลุกเร็วๆเลยนะเพราะว่าผักบุ้งเนี่ยถ้าเกิดเราผัดนาน
อืม
จะทำให้ผักบุ้งเราเหนียวแล้วก็ไม่อร่อยด้วย
อืมยอดเยี่ยมไปเลยดีใจที่ได้กินผักที่แม่ปลูกเอง
โอเคนะม้าก็ดีใจด้วย
แล้วก็ทิ้งท้ายขอบคุณทีนะครับปตทและก๊อตจินะครับที่ชวนทุกคนมาภารกิจรวมพลังลดคาร์บอนด้วยการเล่น TikTok AR Game Hashtag หรือฉันก็เป็นเอเลี่ยนแบบที่เมื่อกี้มาเล่นนะอย่าลืมนะครับวิธีการง่ายมากสแกน
อืม
QR Code นี้นะฮะแล้วก็กดเริ่มเกมเอียงหูแบบมาเลยไม่ต้องเอียงตัวนะเก็บ item ลดคาร์บอนนะครับเพื่อสะสม Green Point ให้ได้มากที่สุด
เพียงแค่แบบนี้นะ
เอียงแบบนี้พอเนาะแต่จากเล่นเกมเสร็จก็โพสต์วิดีโอที่เล่นลงใน TikTok นะครับพร้อมเขียนแคปชั่นบอกวิธีที่คุณสามารถช่วยลดโลกร้อนง่ายๆที่ทำได้ด้วยตัวเอง mama ปลูกผัก โพสต์กินให้หมดนี่เยี่ยม
อืม
<laughs> แล้วก็พร้อมแต่แฮชแท็กตามข้างล่างนี้นะครับเพราะใครที่เล่นนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ Alien Art Doll นะครับและใครเขียนแคปชั่นโดนใจกรรมการมากที่สุดจะถูกคัดเลือกให้ร่วมทริป Exclusive สัมผัสประสบการณ์ลดคาร์บอนกับแขกรับเชิญสุดพิเศษจากปตท.
เขาเรียกว่าลดโลกร้อนแล้วก็ทำให้เรามีกิจกรรมที่สนุกสนาน
เล่นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ 22 พฤษภาคม จนถึง 14 มิถุนายนเท่านั้นนะครับ ชวนพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวมาเล่นได้เลยนะฮะ เกมเขาง่ายมากๆ สนุกไม่พออาจได้รางวัลด้วย
อืมอันนี้สำคัญเลยนะ
นี่ ขอบคุณนะแม่
กินให้อร่อยนะ
อร่อยครับ อร่อยมากๆ
อืม
ปตทและก๊อตจิ tag team เอเลี่ยนขอชวนทุกคนไปทำภารกิจลดโลกร้อนกับ TikTok AR Game
หรือฉันก็เป็นเอเลี่ยน
มีสิทธิ์รับรางวัล Alien Art Doll และมีสิทธิ์ร่วมทริป Exclusive กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ มาสร้างโลกที่ยั่งยืนอย่างสมดุลด้วยกัน สแกนเลย